โห ไส้ในกุนขแมร์ที่แท้คือมวยไทยในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ฝ่ายจัดการแข่งขันกัมพูชาเผยกฎกติกากุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ชก ห้า ยก ในเวทีสี่เหลี่ยมหลักๆเหมือนมวยไทยทั้งหมด สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวกีฬากุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งชิงชัยทั้งสิ้น สิบเก้า เหรียญทอง ชาติที่เข้าร่วมกุนขแมร์มีทั้งหมด ห้า ชาติคือ กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย ลาว และฟิลิปปินส์ ชนิดไม่เกรงกลัวที่จะถูกสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา แบนห้ามแข่งขันที่รับรองเช่น World Game Asian Indoor Martial Arts Game อิฟมา World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ ล่าสุดเปิดเผยว่ากติกากุนขแมร์จะชกด้วยระบบ ห้า ยก ยกละ สาม นาที ชกกันในเวทีสี่เหลี่ยม ห้ามกัดห้ามต่อยกระจับ ซึ่งเป็นกฎพื้นฐานของมวยไทย สงสัยจะรีบแจ้งเกิดจนคิดกติกาไม่ทัน